นายตัดสินใจเข้าเร็วไปก็เลยปฏิเสธโครงการนี้แต่นายได้คิดบ้างไหมทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่องไม่ใช่แค่หลีเสี่ยวชวนนายเองก็มีนายคิดว่าทำเพราะหวังดีกับเขาแต่กลับทำสิ่งที่เขารับไม่ได้แถมพูดให้เขาเสียความรู้สึก อีกอย่าง ฉันว่าโลกตะวันตกก็ไม่เลวนะ
โลกตะวันตก จำเป็นต้องแก้ไขชื่อ หน้าลงทะเบียน ก็ต้องทำให้ง่ายกว่านี้หน่อย รูปแบบก็ซ้ำซากจำเจเกินไป ดูภาพรวมแล้ว การใช้งานไม่ค่อยดีนัก เธอเข้าใจแอปพลิเคชันนี้แค่ไหนเคยลองใช้หรือเปล่า รู้จักข้อเสียของมันไหมรายละเอียดกลุ่มเป้าหมายจุดประสงค์หลักว่ามันมีไว้ทำไม
สวัสดีค่ะจูโน่ คุณคือผู้ใช้คนที่ หนึ่งพันหนึ่ง ของโลกตะวันตก เชิญเริ่มตอบคำถามได้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ คุณตอบคำถามเสร็จแล้วเข้าสู่โหมดการจับคู่เรียบร้อย ขอให้คุณนำนิ้วมือวางตรงกลางหน้าจอมือถือเพื่อเริ่มจับคู่
อืม ถึงฉันจะไม่อยากออกเดทก็น่าจะลองใช้ดู จะได้เข้าใจระบบ
จับคู่ไม่สำเร็จ
ผลการจับคู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลการจับคู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อเล่นอะไรเนี่ย จูโน่ สวัสดีจูโน่
สวัสดีซุส
ชื่อคุณนี่ดูขี้อวดจังนะ
ชะมาถึงก็ปากร้ายเชียวนะ ชื่อคุณเองก็ไม่ได้ดูถ่อมตัวเลยนะ
เพราะแบบนี้เราถึงเหมาะกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไงล่ะ
แล้วคุณเชื่อการจับคู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี้หรือเปล่าล่ะ
ไม่เชื่อ เพราะผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ดังนั้นยังไงก็ไม่เชื่อ
มีคนที่ชอบอยู่แล้วคุณก็ยังจะมาใช้แอปหาคู่อีก หรือว่า จะรักเขาข้างเดียว
แอบรัก มาหลายปี
ชะ แล้วไงต่อ
ฮะ นี่คิดจะให้เล่าสินะ ฝันไปเถอะ เว้นแต่จะแลกกัน คุณมีคนที่ชอบหรือเปล่า
ลองเดาดูสิ
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
มาไม้ไหนเนี่ย ทั้งวันไม่เห็นแม้แต่เงา
ลิลี่เอา power bank มามาเหมือนเมื่อคืนฉันลืมชาร์จแบตแบตหมดแล้วเนี่ย ไม่มีเหรอ โอ้ยช่างเถอะ
โลกตะวันตกตั้งทีมครั้งแรกสู้ๆ
ทำไมตู้เหลยก็อยู่ด้วย หลีเสี่ยวชวน
ฮะชิว
อาจารย์ตู้หมั่นโถนี่หอมมากเลยค่ะ
ทำไมรู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีเลยอะ
ฮะ
ฮัลโหลพี่
หลีเสี่ยวชวน ฉันให้เวลานายสามสิบนาทีนายรีบมาที่บ้านฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะปล่อยคลิปนั้นสู่สาธารณะ จะให้ทุกคนได้เห็นว่า คนที่บ้าทำโปรแกรมหาคู่แต่ล้มเหลวในความรักของตัวเองและเป็นคนที่จนตรอกขนาดไหน
เออเดี๋ยวก่อนนะคือว่า โหย เออ เออคือ เออ พี่ผมเรียกให้ผมกลับไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เหรอ งั้นนายก็บอกเขาไปสิว่านายทำโอทีอยู่ ถึงแม้หยวนซั่วจะเป็นพี่ชายนาย แต่นายก็จะฟังเขาทุกเรื่องไม่ได้เหรอจริงไหม
เออ พี่เรียกให้ผมกลับไปเดี๋ยวนี้
แต่เรายังไม่ได้เริ่มกินอะไรกันเลยนะ เต็นท์ก็กางเรียบร้อยแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ในเมื่อมีธุระก็กลับก่อนเถอะ คราวหน้าเราเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้แล้วค่อยมาใหม่จะมีโอกาสและเวลาอีกมากครับ
ไปกันเถอะ
ไปกัน
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
หยวนซุยนี่จริงๆรีบเรียกนายกลับมาไม่บอกว่าเรื่องอะไร
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรรีบกลับมาก็พอแล้ว
เขาคงไม่มีเรื่องด่วนอะไรหรอกนะ
ไม่มั้งครับผมไปส่งคุณก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านผู้หญิงนายจะซีซวยเข้าไปได้ยังไงไปเถอะ
เฮ้ย ช่วยด้วย พี่ มีเรื่องอะไรทำไมต้องโกรธขนาดนั้น
เรื่องตั้งแคมป์นี่มันอะไรกัน
อ้าว เออยังไม่ได้บอกพี่เหรอโลกตะวันตกได้คนลงทุนแล้วอ่ะดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นงานร่วมทีมครั้งแรกของบริษัทอ่ะ
แล้วทำไมตู้เลยถึงอยู่ที่นั่นด้วย
ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ลงทุนโลกตะวันตกไงล่ะครับ
เจียงจินแนะนำให้นายรู้จักตู้เลยงั้นเหรอ
อ๋ออีกอย่างนะช่วงนี้ผมกำลังสังเกต
ฉันให้นายนั่งหรือไง
ใช่ครับ คือ อ๋อ <laughs> ช่วงนี้ผมกำลังสังเกตผมว่าเจียงจินกับอาจารย์ตู้มีสายตาการประเมินผลงานที่ดีกว่าพี่ ผมได้เงินลงทุนก้อนแรกของผมมาแล้วเพราะงั้นช่วงนี้ผมจะยุ่งมากๆ